Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ Kodrich อีกแล้วครับผมเอามาลุยกันนะผู้ชมนะนี่คือเป็นห้องที่สวยงามมากครับผมเท่าที่เคยเจอมาผู้ชมนะพยายามตอนเลือกห้องเล่นนะผู้ชมนะเลือกให้มันได้ลักษณะนี้คือหาห้องที่ไม่ติดเสมอถ้าเกิดว่าเราจะดูเฉพาะ roadmap อย่างเดียวนะหาห้องที่ไม่ติดเสมอมันจะดูง่ายครับผม มาโอเคครับผมตอนนี้หน้าคู่นะตอนนี้เป็นหน้าคู่อยู่คุณผู้ชมนะอ่ะโอเคผมขอแดงแล้วกันจัดไป ทำไมไม้นี้ผมถึงใส่แดงคุณผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้แถวที่หนึ่งเป็นหน้าคู่แล้วมันตัดแถวสองตัดแถวสองคือเป็นหน้าคี่ส่วนหนึ่งสามสี่เราจะเล่นเป็นหน้าคู่ทั้งหมดนะผู้ชมนะเราจะเล่นเป็นหน้าคู่ทั้งหมด เอาดิแล้วมาแล้วเราจะมาเล่นตัดแถวห้ากับแถวสองผู้ชมนะตาม step เดิมเลยครับผม เมื่อก่อนมาบ่อยนะ step นี้ผู้ชมนะไม่รู้ว่ารอบนี้จะมาหรือเปล่าเอ่ย ยังไงเอ่ยน้องหมวยอ้าวยังไงโอ้โหไม่ใช่น้องหมวยนี่หว่าคนนี้ ไข่สันเรียบร้อยสวยงามเหยียบไข่ไปหนึ่งทีครับผมสวยมาแล้วผม เก้าพันเจ็ดร้อย มาจริงว่ะผู้ชมสังเกตนะ roadmap ซ้ายมือเลยตอนนี้คือผมพูดในจุดซ้ายมือของ roadmap นะแถวที่หนึ่งนับจากบนลงล่างนะนับจากบนลงล่างมีหกแต่นับจากแนวตั้งจากซ้ายไปขวาจะมีสี่เราจะนับสี่แล้วนับจากบนลงล่างผู้ชมนะอ่ะใส่ต่อครับผม เห็นไหมพอจังหวะแถวที่ห้านี้ผมจะเล่นเหมือนแถวสองนะจำไว้เลยแถวสองกับแถวห้าต้องตัดกันถ้าหนึ่งสามสี่มาเหมือนกันหนึ่งสามสี่มาเหมือนกันสองกับห้าต้องเหมือนกันแล้วแถวหกต้องไปเหมือนแถวที่สี่ครับผู้ชมนะ อ่ะยังไงครับผมว่ามา ว่ามาดิอ้าวอ้าวมาสี่กับอะไรเอ่ยโอ้โหมองไม่ชัดสี่กับสิบ ยังไงเอ่ยเพื่อนเอาสี่สี่เสมอเรียบร้อยหนักด้วยโดนโดน <laughs> เรียบร้อยโดนเสมอหนึ่งพันเอามาหมื่นเก้าครับผม เอาดิ มันก็ถูกของมันแหละเพราะว่ามันจะเป็นหน้าขี้มันไม่เป็นน้ำเงินมันก็ต้องเป็นเสมออยู่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นแดงสามเสมอหนึ่งหรือแดงสามน้ำเงินหนึ่งได้ทั้งหมด คราวนี้แถวนี้ผู้ชมนะเราจะขอวิ่งไปที่ฝั่งแดงแล้วกันนะเพราะว่าเราจะเล่นเหมือนแถวที่สี่ เราจะเล่นเหมือนแถวที่สี่คือเล่นลักษณะเป็นหน้าคู่นะ แต่ว่าแถวที่สี่มันจะเป็นแดงสี่ล้วนเลยคือแดงสี่ตัว ส่วนแถวนี้เราจะให้เป็นแดงสองน้ำเงินสองนะก็คือเป็นหน้าคู่เหมือนเดิมครับผม อ่ะว่ามายังไงครับผม รอดไหม รอดไหมมาดิเพื่อนอ้าวมีแต้มมีแต้มมีแต้มอยู่มีแต้มอยู่ มีแต้มอยู่ยังไง ยังไงล่ะครับเรียบร้อยโดนมาอีกหนึ่งทีครับผมโอ้ยสองหมื่นเก้า เอาดีเวลาทุนมันหนักมันหนามาผู้ชมนะมันก็เล่นง่ายหน่อยมันสามารถที่จะตามได้ผู้ชมนะ อ่าสองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบครับผม มาดูจังหวะจอบหลอยกันนะผู้ชมนะจังหวะจอบหลอยกันตอนนี้มันมีแดงอยู่แล้วสี่นะมันมีแดงอยู่แล้วสี่ครับผมเราจะขึ้นให้มันเป็นน้ำเงินก็คือว่าจะให้เป็นแดงสามน้ำเงินหนึ่งนะผู้ชมนะ อันนี้คือเทคนิคจอบหลอยถ้าเกิดตัดแถวสองกับแถวห้าตรง step เรา ขึ้นแถวใหม่รถแมพจัดเลยครับผมจัดเลยถ้าเจอเป็นลักษณะแบบนี้นะจัดเลยครับผม แต่ว่าหายากนะผู้ชมนะห้องลักษณะนี้พยายามหาให้เจอครับผมถ้าหาเจอยังไงก็ต้องบวกแน่นอนถ้าใส่ step นี้ไปนะผู้ชมนะ ว่ามาว่ามาว่ามาสี่แต้มยังไงเสมอไหม เสมอไหมเรียบร้อยโดนอีกเหมือนเดิม <laughs> ห้าพันแปดร้อยโอเคก็น่าจะติดสามหมื่นนะผู้ชมนะน่าจะติดสามหมื่น อ่าสามหมื่นสองร้อยห้าสิบครับผมโอ้โหเอาเรื่องแล้วแหละผู้ชมนะผมก็ขอพอแล้วกันนะในค่ายของโค้ชเรียนผู้ชมนะเราก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ